สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็น One day eat ของเอนะคะ วันนี้นะคะเราเข้ากรุงเทพนะคะ มาที่ตลาดพลูนี่เองขับรถมาจากนครปฐมนะคะ บอกเลยว่าใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ แล้วเราก็จอดรถที่เฟิร์สวันนะคะ แล้วก็เดินมาที่ตลาดพลูตรงนี้เลยค่ะ ถึงแล้วทุกคนปลายทางของเราวันนี้นะคะ มาตลอนกินกันค่ะ One day eat ของเอวันนี้จะกินอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันจ้าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ค่อนข้างจะคึกคักเป็นพิเศษค่ะ ร้านขายเนี่ยค่ะ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ละลานตาแล้วก็น่ากินทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราเดินตะเวนโดยรอบก่อนนะ ว่าเราจะกินร้านไหน แต่ว่าที่ตั้งใจไว้จะเป็นกระเพาะปลาค่ะ เขาบอกว่าอยู่ตรงใกล้ๆกับริมทางรถไฟนิอ่างนะคะ แต่ว่าก็ยังหากันไม่เจอค่ะ เดินมาร้านแรกเราก็จะมาร้านที่ร้านกระเพาะปลาค่ะ เห็นคนเยอะๆอย่างนี้น่าจะใช่นะคะ เดี๋ยวเราหาเดินดูก่อน หาไม่เจอทุกคน นี่อยู่ตรงข้ามกับริมรถไฟเลยนะคะ
ร้านแรก
ร้านกระเพาะปลานายบ๊วยค่ะ สังเกตง่ายๆถ้าคนมุงเยอะๆก็คือปรี่เข้าไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะถึงแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปทานกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง สั่งเลยจ้าสองจาน ตลาดที่นี่คึกคักนะคะ เพราะว่าราคาไม่แพงด้วย แล้วก็ของกินเยอะไปหมดเลยค่ะ แล้วเราก็สั่งไปนะคะ วันนี้หน่อไม้หมดค่ะ เราก็สั่งมาเป็นสองชามแบบนี้เลย ราคาไม่แพงด้วยนะคะ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย โดยรวมแล้วนะคะ รสชาติดี เลือดดี แล้วก็กระเพาะปลาดีมากไม่หืนเลยนะคะ จัดว่าเด็ดอีกร้านหนึ่งที่เราคิดว่าทุกคนมาก็ควรที่จะมากินนะคะ ราคาไม่แพงด้วย มาถึงนะคะ พอสั่งเสร็จก็นั่งตามใจชอบได้เลย นั่งโต๊ะไหนก็ได้นะคะ เสิร์ฟทุกโต๊ะจ้า ก็เดี๋ยวไปจัดการกระเพาะปลาชามนี้ก่อนนะแก แล้วเดี๋ยวจะไปร้านต่อไปกันเลยค่ะ รูเมทน่าจะหิวนะคะ กินไวมากๆเลยค่ะ แล้วก็กินเร็วมากด้วยทุกคน หมดเกลี้ยงจานเลยค่ะ เดี๋ยวไปร้านต่อไปกันเลย กินของคาวแล้วก็กินของหวานค่ะ ร้านนี้ชื่อว่าพี่ปูบัวลอยไข่หวานค่ะ อยู่ตรงริมทางรถไฟเอง ตรงข้ามกับร้านกระเพาะปลาเลยค่ะ หาไม่ยาก
เป็นบัวลอยไข่หวานแล้วก็ไข่เค็มนะคะ สามารถสั่งได้ตามใจชอบเลย มีเครื่องให้เลือกหลากหลายมากๆเลยนะคะ
เครื่องที่นี่เขาเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะเอสั่งเป็นบัวลอยไข่เค็มค่ะทุกคน แล้วก็ใส่แค่ฟักทองเท่านั้นเอง รสชาติกลมกล่อมนะคะ หวานไม่มากกำลังดีเลยค่ะ ส่วนเม็ดบัวลอยนะคะ เขาก็ปั้นด้วยเหนียวนุ่มมากๆ ถือว่าร้านนี้เด็ดนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะคะ มาตลาดพลูนะคะ บัวลอยไข่หวานร้านนี้ทุกคนก็ต้องห้ามพลาดนะคะ มาจัดได้เลย วันนี้เอสั่งมานะคะ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นเอง ราคาดีงามแถมอร่อยอีกด้วยนะคะ
เอ๋สั่งมาหนึ่งชามก่อนนะคะ มาแบ่งกินกับลุงเมธค่ะ กลัวว่าเดี๋ยวตอนกินร้านอื่นเนี่ยจะกินไม่ไหว ทานไปมาแป๊บเดียวเองนะคะ บอกเลยว่ากินจนเพลินเลยค่ะ หมดชามเลยค่ะทุกคน ยิ่งวันนี้นะคะ อากาศดีมากๆ ออกเย็นสบายนะคะ สดร้อนๆแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าชื่นใจมากๆ ความสุขของพวกเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่ได้กินของอร่อยๆแค่นี้ก็รู้สึกว่ามีความสุขและ happy มากๆแล้วค่ะทุกคน ที่นั่งเขาก็จะเป็นร้านเล็กๆนะคะ คนก็นั่งสลับกันไปมาลุกเข้าลุกเข้าออกนะคะ บอกเลยว่ารอไม่นานค่ะถ้าเพื่อนๆนะคะ เป็นคนที่ชอบทานของหวานบัวลอยไข่หวานนะคะ ก็แนะนำที่นี่นะคะ สายหวานแบบเราก็ต้องลองค่ะ เจ้าของก็น่ารักบริการดีนะคะ ถึงแม้จะเป็นร้านเล็กๆค่ะ ประทับใจ แล้วก็หมดเกลี้ยงแบบนี้เลยค่ะทุกคน อิ่มแป้ไปเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะไปต่ออีกหนึ่งร้านนะคะ
วันนี้นะคะเดินแบบว่าไม่มีจุดหมายปลายทางเลยค่ะ เจอร้านไหนน่ากินก็เข้าเลย เดินมาเรื่อยๆนะคะ ตรงแยกตลาดพลูค่ะ ตรงนี้เนี่ยเห็นคนลุมเยอะแยะเลยก็เลยเดินเข้ามา เอ๊ะมุงอะไรกันนะ พอเข้ามาเนี่ยได้ตามกลิ่นมาเลยค่ะ หมูแดงเนี่ยหอมมากๆ เห็นแล้วนะคะ ก็ต้องจัดไปเลยค่ะบะหมี่หมูแดงแห้งหนึ่งชามแบบนี้เลย ชามนี้เพิ่มเกี๊ยวนะคะ อยู่ที่ราคา หกสิบ บาท แล้วเราก็เพิ่มน้ำซุปด้วยค่ะ ถ้าเพิ่มน้ำซุปนะคะ น้ำซุปถ้วยละ ห้า บาทเท่านั้นเอง อร่อยมากๆ ลืมแนะนำเลยค่ะ ร้านนี้มีชื่อว่าบะหมี่นายก้าตลาดพลูนะคะ มีทั้งหมูแดงต้มยำแห้งบะหมี่มีทุกอย่างเลยนะคะ อยากได้เมนูไหนก็สั่งกันได้เลย เป็นร้านที่ตั้งอยู่ในตรอกเล็กๆนะคะ เดินมาถ้าเห็นคนมุงๆก็แวะเข้ามาเลยค่ะ บอกเลยว่าร้านนั้นอร่อยแน่นอน แล้วเอกเข้ามาก็อร่อยจริงๆด้วยค่ะทุกคน แบบว่าไม่ต้องปรุงเลย แล้วเขาก็จะมีน้ำซอสนะคะ ให้ราดเป็นน้ำหมูแดง ปกตินะคะ ทานก๋วยเตี๋ยวที่ไหนต้องปรุง ที่นี่ไม่ต้องปรุงเลยค่ะ มันอร่อยมากเลย แล้วก็เราเหยาะน้ำหมูแดงลงไปนะคะ ลองชิมดูคำแรก บอกเลยว่าว้าวเลยค่ะทุกคน ทุกอย่างอร่อยหมดเลยนะคะ ลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นปลา หมูแดง โดยเฉพาะหมูแดงนะคะ อร่อยมากๆ ถ้ามารอบหน้าบอกเลยว่าจะสั่งบะหมี่แห้งใส่เฉพาะหมูแดงเลยค่ะ เยี่ยมสุดๆไปเลย และดีงามมากๆ โดยเฉพาะ
น้ำหมูแดงขวดนี้เลยค่ะ ต้องราดนะคะ เด็ดมากๆ
ถือว่าวันนี้นะคะได้กินหลายร้าน และซึ่งมาร้านนี้เนี่ยถือว่าบะหมี่นายก้าเนี่ยอร่อยมากจริงๆเลย มาครั้งนี้ไม่เสียเวลามาเลยจากนครปฐมไม่ผิดหวังจริงๆเลยค่ะ นี่ทานไปก็ไม่กี่ร้านเองนะ แต่ว่าเริ่มอิ่มแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะขอปิดท้ายอีกร้านนึงนะคะ เป็นร้านไอติมค่ะ เดี๋ยวจะเป็นร้านไหนเนี่ยเดี๋ยวขอกินก่อนนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าจะปิดจบที่เมนูไหนกันค่ะ
รอไม่นาน
อืม
รอไม่นาน
อืมน้ำซุปอร่อยอ่ะ น้ำซุปอร่อยทุกคน ป้าเอาน้ำซุปถ้วยละห้าบาทนะ เที่ยง
แล้ววันนี้นะคะเอกก็จะปิดจบด้วยร้านนี้เลยค่ะ ร้านนิอ่างนะคะ ซึ่งเป็นร้านแรกที่เรามาถึงก็จะเห็นเลย แต่ว่าเรายังไม่ซื้อนะคะ ก็จบด้วยไอติมโคนค่ะ แต่ว่าไม่ใส่ไข่แข็งนะคะ โคนนี้ราคาแค่ สามสิบ บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง มาที่นี่นะคะ ตั้งแต่แรกเลยเห็นคนต่อคิวตั้งแต่ต้นเลยนะคะ แล้วก็มีลูกค้าเข้ามาตลอดเลย ได้ชิมแล้ว เดี๋ยวมาบอกนะคะว่าอร่อยไหม ร้านไอศครีมนี้อ่างเนี่ยนะคะ ก็หาไม่ยากเลย อยู่ติดกับทางรถไฟเลยค่ะ ระวังนิดนึงนะคะ จะมีรถไฟไปมาตลอดเลย ก็ให้ระวังด้วยค่ะทุกคน นี่ได้มาแล้วนะคะ
อร่อยหวานมัน ซื้อเป็นแบบไม่ไข่แข็งค่ะทุกคนนี่สามสิบบาท ปิดจบ ที่นี่อ่าง
อิ่มเรียบร้อยนะคะ เรามาจอดรถที่ First One ค่ะทุกคน ถ้าทุกคนจะมาตลาดพลูนะคะ มาช่วงกลางคืน มาจอดที่ First One ได้เลยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ เขาก็จะมีให้จอดแต่ว่าต้องหาที่จอดวนกันนิดนึงค่ะ วันนี้ก็อิ่มอร่อยมาก One day trip นะคะ ตลาดพลูของพวกเราค่ะ เอเอปอมๆนะคะ เดี๋ยวลาไปก่อน บ๊ายบาย
วันนี้นะคะเป็น one day eat ของเอกับป๋อมปอมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้เอด้วยนะคะ คลิปหน้าที่ไหนเดี๋ยวมาติดตามต่อกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ วันนี้เช็คอินที่ตลาดพลูอร่อยมากๆค่ะ Always hungry หิวอีกแล้ว เรื่องกินเรื่องใหญ่สำหรับเอเลยจ้า เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย